มีของมาส่ง คำเตือน ผู้ดำเนินรายการเป็นคนหยาบคายและน่าโหดมากๆ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ และสตรีมีครรภ์ควรเกา วันนี้นะครับจะแตกต่างจากคลิปก่อนๆเยอะเลย เพราะว่าผมมีของมาอวดอ่ะถ้าใครนะครับยังไม่รู้ว่าช่องนี้คืออะไร ช่องนี้คือตงฉินเล่าเรื่องผีครับ คือมันไม่ได้เกี่ยวแค่เรื่องผีอย่างเดียวหรอก ก็จะมีเรื่องการ์ตูนหลอนๆ มีเรื่องราวแปลกๆ มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน แต่ผมก็ยังมีงานอดิเรกอีกงานหนึ่งครับ ก็คือเก็บสะสมโมเดล แล้วเมื่อความชอบกับเรื่องลี้ลับ มาผสมผสานกับการ์ตูนผีๆเนี่ย มันก็จะมีพวกโมเดลอ่าแปลกๆ โมเดลสยองสยองมาให้เราได้สะสมกันใช่ไหมครับ แล้วหนึ่งในนั้นที่จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือ เซตโมเดลของอาจารย์จุนจิ อิโต้ครับ คือเซตที่หนึ่งเนี่ยออกมาได้สักพักแล้ว มันออกมาประมาณแบบ สี่ห้า เดือนแล้วแหละ คือเซตเซตเนี่ยมันจะเป็นพวกตัวละครในการ์ตูนของอาจารย์จุนจิ ที่ทำออกมาเป็นสีขาวดำเนาะ แต่ของที่ผมจะมานำให้ทุกคนได้ดูวันนี้เนี่ย มันมีอะไรที่พิเศษขึ้นนิดนึง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ และของสิ่งนั้นก็คือ เซตโมเดลจากเรื่องสยองของอาจารย์จุนจิ อิโต้แบบลงสีครับ อ่ะ จะมัวรอช้าอยู่ใหญ่ เราไปดูแต่ละตัวกันเลยดีกว่าว่ามันเจ๋งยังไง อ่ะ เรามาดูตัวที่หนึ่งเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือ โทมิเอะ โทมิเอะนะครับ ก็เป็นตัวละครที่อ่าเป็นที่โจษจันของอาจารย์จุนจิ อิโต้เนาะ เป็นเกี่ยวกับสาวสวยคนหนึ่งที่มาจากโลกไหนไม่รู้ฆ่าก็ไม่ตายทำอะไรก็ไม่ตายนะ แล้วโทมิเอะเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นตัวละครของอาจารย์จุนจิ อิโต้ที่มีจำนวนตอนเยอะที่สุด คือหนังสือของโทมิเอะเนี่ยหนาที่สุดเลยเว้ย เรามาดู detail ของตัวโมเดลกันดีกว่านะครับ การลงสีเนี่ยผม อืม มันลงสีสวยแหละ แต่เหมือนกับว่าเสน่ห์ของคนที่ชอบการ์ตูนของอาจารย์จุนจิ อิโต้เนี่ย ก็คืออ่าชอบในลายเส้นหยาบๆลายเส้นหลอนๆของแกเนาะ แต่พอมาดูไม่ว่าจะเป็นในอนิเมะเองหรือว่าในตัวโมเดลนี้เองเนี่ย มันมันทำให้เสน่ห์ของอาจารย์จุนจิ อิโต้เนี่ยมันมันดู drop ไปนิดนึง แต่ถามว่าส่วนตัวเนี่ยชอบไหมก็คือชอบมากๆเลยครับ อ่ะเรามาเทียบกับตัวที่เป็นขาวดำดีกว่าเนาะ คือในตัวตัวที่เป็นขาวดำเนี่ย มันจะบอกไม่ได้ว่าตัวไหนมันดีกว่าหรือไม่ดีกว่าเนาะ เพราะว่าตัวขาวดำเนี่ยเขาทำมาในโทนที่แบบ get feel สมัยก่อนแบบรูปหน้าศพมันจะเป็นรูปขาวดำใช่ไหมสีมันจะออกโทนๆนั้นถึงผมจะบอกว่าเป็นขาวดำก็ตาม แต่ถ้าเรียกให้ถูกจริงๆมันคือ gray scale นะครับ คืออยู่ในเฉดของสีเทา ก็คือขาวดำนั่นแหละ แต่เป็นขาวดำที่มีเฉดเยอะกว่าเดิมแค่นั้นเอง เอาจริงๆอะถ้ามองจริงๆแล้วอะ มันก็สวยไปคนละแบบนะเว้ยมันมันมีเสน่ห์ของมันมันมีเสน่ห์ของความเป็นทั้งขาวดำเองก็ดีทั้งเป็นสีเองก็ดี อ่าในส่วนของสีนะครับตัวหน้าโทมิเอะเนี่ยมันชวนหลงไหลอ่ะเข้าใจ feel ไหมมันชวนแบบ เออหน้าดึงดูดอ่ะ ถ้าถ้ามองถ้ามองแค่ครึ่งหน้านะจะเป็นตัวละคร อ่าจะเป็น figure หนึ่งที่แบบโอเคเลยอ่ะสวย แต่ ถ้าเปิดมาเต็มๆนี่คือแบบแม่งแอบหลอนอยู่นะใช้ได้อยู่นะ อ่ะไปดูตัวต่อไปกันครับมาตัวต่อไป เรามาดูที่ไอ้เจ้าโซอิจิหรือว่าที่หลายๆคนชอบเรียกนะครับว่ามันเป็นเด็กเปรต คือไอ้โซอิจิเนี่ยมันเป็นเด็กที่มีปัญหาคนหนึ่งเว้ยที่เป็นคนที่ชื่นชอบหลงไหลในเรื่องการอาสาบมนต์ดำหรือว่าเอาง่ายๆคนไทยเรียกว่าคนเล่นของแล้วกัน ซึ่งเอกลักษณ์ของไอ้โซอิจิเลยเนี่ยมันเป็นเด็กที่ชอบคาบตะปูเว้ย แล้วมันแบบ เป็นเด็ก loser อะเวลาโดนแกล้งนู่นนี่นั่นมันก็ไม่สู้นะแต่มันไปแบบสาบเพื่อนมันมันแบบ ฉันจะฉาบแก อะไรประมาณนี้ แล้ว ไอ้ตะปูที่มันอมเนี่ยมันไม่ใช่ตะปูที่แบบอมไว้เพื่อเป็น character นะเว้ยหลังๆอ่ะแม่งแบบมีเป่าตะปูแบบทิ่มปุ้งปังปุ้งปังเป็นอาวุธได้เลยเว้ยอ่ะนั่นเรื่องสั้นๆของไอโซอิจิแล้วกัน เรามาดูที่ตัวโมเดลกันเลยครับ ผมขอบอกเลยว่าในบรรดาหกตัวที่อ่าเซตเนี้ยทำมาเนี่ยครับ ตัวละครของโซอิจิเนี่ยเป็นโมเดลที่ ผมชอบมากๆเลยไม่ไม่ว่าจะเป็นทั้งการลงสีทั้ง posture อะไรต่างๆเนี่ยคือโซอิจิเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมชอบตั้งแต่อ่าเซตที่เป็นขาวดำแล้ว แล้วพอมาเป็นตัวลงสีเนี่ยผมทึ่งในแบบ detail ในการลงแบบ ตรงเหงือกตรงฟันตรงตะปูอะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันมันมันเอาความโรคจิตของโซอิจิเนี่ยออกมาได้เยอะมากๆแล้วเป็นเป็นหนึ่งในตัวหนึ่งที่ผมว่าผม prefer ตัวที่เป็นสีมากกว่าตัวเป็นขาวดำอะนะเออเดี๋ยวผมหยิบตัวขาวดำให้ดูแป๊บนึงอ่ะโซอิจิ feel ขาวดำอะครับมันก็จะเป็นแบบ feel นึงมันจะเป็น feel แบบทะเลนทะเลนกวนตีนกวนตีนซึ่งเป็น character ของโซอิจิเองอะนะครับแต่พอมาเป็นสีเว้ยมัน มันมันมันให้เห็นว่าไอ้เหี้ยเด็กเนี่ยแม่งมีปัญหา โคตรพ่อโคตรแม่มีปัญหาเลยเว้ยหน้าแม่งกวนตีนคือคือมันให้ feel อารมณ์ในการมองไอตัว figure ตัวเนี้ย ที่แตกต่างกันออกไปผมผมให้โซอิจิเนี่ยอยู่บนหิ้งเลยเป็นเป็นอันดับต้นๆนะครับในเซตหกตัวนี้ที่ผมชอบมากๆไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ตัวนั้นก็คือ ฟุจิครับฟุจิ ฟุจิคือนางแบบร่างใหญ่ที่มีใบหน้าที่แบบ ชวนหลอน
น่ากลัวเอาง่ายๆคือว่าน่ากลัว ในเนื้อเรื่องเนี่ยครับเธอเป็นนางแบบที่ เอ้ยทำไมถึงมีคนจ้างก็ไม่รู้เว้ยคือ ฟุจิเนี่ยเป็นเป็นหญิงสาวที่ตัวสูงมากสูงเกินสองเมตรอะ แล้วมีฟันที่แหลมคมฟันที่แบบเหมือนปลาฉลามอะไรแบบนี้ คือเพียงแค่มองใบหน้าของเธออะ ก็หลอนแล้วเว้ย อ่ะขึ้นเตือนเป็นสปอยเลอร์เลยนะ มีอยู่ตอนนึงครับที่อ่าฟุจิเนี่ยต้องไปอ่าถ่าย เอ็ม วี หรือถ่ายอะไรกับนักแสดงอีกคนนึงแหละ แต่นักแสดงอีกคนนึงเนี่ยเขา อ่ามีข้อแม้ว่า เขาจะไม่ถ่ายรูป crop ไม่ถ่ายรูปครึ่งตัวอะไรก็ตามที่ไม่เห็นอวัยวะทั้งตัวของเธอคือเธอให้แค่ถ่ายรูปทั้งตัวทั้งนั้นอ่ะอะไรประมาณนี้ คือเธอมีความเชื่อนะครับว่าถ้าถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอออกมาแล้วเห็นไม่เต็มตัว เธอจะสูญเสียอวัยวะนั้นที่เธอมองไม่เห็นในภาพ จนฟูจิเนี่ยรำคาญ เลยไปฆ่าเธอครับแล้วก็ตัดแขนตัดขาตัดทุกอย่างแล้วก็แปะเทปไว้เป็นเฟรมอ่ะนะแล้วก็เขียนลงท้ายไว้ว่าเออเนี่ยกู crop ให้มึงแล้ว <laughs> นี่คือฟูจินะครับ มามาพูดถึงตัวเรื่องโมเดลกันดีกว่าฟูจิครับเป็น เป็นตัวละครที่ลงสีได้แบบจะว่ายังไงดีอ่ะ คือ มันมันมันดีมันดีมากๆเลยเว้ยแต่อ่ะภาพติดตาของคนอ่านการ์ตูนนะครับมันจะมีแบบอ่าเส้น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 อะสีดำๆอะที่ลงมาปิดตรงหน้าตรงตาอะไรเนี้ยมันก็จะไม่มีในในในตัวโมเดลคืออันเนี้ยมันก็ไม่มีในตัวที่เป็นขาวดำอยู่แล้วแต่สิ่งที่เขาเพิ่มมาให้คือการลงเฉดครับคือมันสังเกตดีๆมันจะมีเฉดสีสีฟ้าฟ้า turquoise turquoise หน่อยแล้วก็เฉดสีเทาอมม่วงนะครับที่ลงตรงส่วนตา อ่าแล้วก็มีตบเฉดแบบสีน้ำเงินน้ำเงินฟ้าฟ้าเฉดเดียวกับคางนะครับทั่วเส้นผมเลย ก็คือให้มิติความน่ากลัวของตัวละครตัวนี้เพิ่มขึ้นมามากขึ้นเมื่อไปเทียบกับตัวขาวดำตัวขาวดำเนี่ยครับมันก็จะเป็นแบบ อ่า grayscale ประมาณ two-tone two-tone หน่อยๆมันจะมิติมันจะแบนกว่าตัวที่เป็นสีแต่ตัวละครเนี่ยผมกลับ prefer ตัวที่เป็นสีมากกว่านะผมมองผมกลับมองว่าอ่าการลงสีของตัวละครที่เป็นสีเนี่ย ในในตัวฟูจิเนี่ยมันมันดูดีกว่าตัวที่เป็นขาวดำแต่เรื่องอ่าความลึกตื้นนะครับในการแบบ ให้เฉดผิวให้เฉดความลึกตรงอ่ากระดูกแก้มเอยก็ดีอ่าตรงช่วงคอเอยก็ดีนะครับผมกลับมองว่าตัวขาวดำอะครับให้มิติเนี้ยเยอะกว่าตัวที่เป็นตัวสีอ่ะ นั่นก็คือฟูจิครับตัวต่อไป ชายหนุ่มที่สี่แยกหรือบางท่านอาจจะเรียกว่าหนุ่มงามในสายหมอกหรือว่าชายในสายหมอกหรืออะไรก็ตาม ผมก็มีชื่อเรียกให้มันหลายๆชื่อคือตัวเนื้อเรื่องเนี่ยครับอ่าเหมือนที่ผมเคยเกริ่นไว้ในวิดีโอรีวิวมังงะของอาจารย์จุนจินะว่ามันเป็นตำนานของเมืองที่เวลามีหมอกลงมาในเมืองเนี่ยให้ไปยืนที่สี่แยกสี่แยกหนึ่งแล้วใครเดินมาผ่านหน้าคนแรกให้ขอคำทำนายจากคนคนนั้น พอคนคนนั้นให้คำทำนายอะไรกับคุณมา คำทำนายนั้นเนี่ยก็จะเป็นจริง ซึ่งไอตัวชายหนุ่มสี่แยกเนี่ยหรือว่าไอผู้ชายสายหมอกเนี่ย มันมักจะให้คำทำนายที่เหี้ยมากๆ แล้ว ความเหี้ยของมันก็คือ คำทำนายที่มันให้กับใครไปก็ตามอ่ะคนคนนั้นมันก็จะแบบ take serious กับคำทำนายนั้นมากๆ จนบางคนฆ่าตัวตาย บางคนคลั่งจนเป็นบ้าเป็นหลังแล้ว ไอตัวละครตัวเนี้ยมัน mysterious มากๆเลยเว้ย คือไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นใครมาจากไหน แล้ว เป็นคนจริงๆหรือเปล่า ก็ประมาณนี้แหละครับ เกี่ยวกับเรื่องของชายสายหมอก หรือว่าชายหนุ่มกลางสี่แยก มาพูดถึงเรื่องตัวโมเดลกันเลยดีกว่านะครับ ตัวโมเดลเองเนี่ยผมกลับติดที่อ่า ใบหน้ากับคอ สีมันไม่เท่ากัน หรือจะเรียกได้ว่ารองพื้นผิดเบอร์นะครับอ่ะดูดูกันเลยนะครับ คือใบหน้าเนี่ยมีความเข้มมากกว่าผิวที่คอ ผิวที่คอจะออกแบบสีขาวๆมากกว่า หรือว่าเขาอาจจะพ่น airbrush รีบๆก็ไม่รู้นะครับ แต่ในส่วนเนี้ยผมขอติไว้ที่นึงแล้วกัน แต่โดยรวมครับ เรียกได้ว่าเป็น figure figure หนึ่งเลยที่สวยงามมากๆ ด้วยตัว posture ด้วยตัวหน้าตาด้วยตัว character ที่ตัวอาจารย์จุนจิเนี่ยออกแบบมา มันมันดูดีอยู่แล้วอะพอมันมันเป็น figure อะไรแบบนี้มันก็สวยไปอีกแบบนึง แต่ถ้าเทียบกับสีขาวดำครับ ตัวขาวดำเองเนี่ย จะให้ feel ที่แบบว่า ลึกลับน่าค้นหามากกว่าตัวที่เป็นสี ซึ่งเอาจริงๆอ่ะอันเนี้ยผม prefer ตัวที่เป็นขาวดำ กว่ามากๆเลย ด้วยด้วยด้วยความที่เราจ้องมันนานๆแล้วอะตัวขาวดำมันดึงดูดสายตามันดึงดูดเราได้มากกว่า ถึงแม้ว่าตัวที่เป็นสีเนี่ยมันจะมีริมฝีปากที่สีแดง ที่จะเป็นจุดนำสายตาแล้วนะครับ แต่ ยังไงโดยองค์รวมแล้วอะ มันมันสู้ตัวขาวดำไม่ได้เลยครับ หล่อจริงๆอ่ะ มาถึงตัวต่อไปครับอ่าตัวนี้คือในเนื้อเรื่องนะครับ เธอเป็นลูกสาวตระกูลเศรษฐีตระกูลหนึ่งที่เธอแม่งทำหาทำเหวทำเหี้ยอะไรไม่เป็นเลยเว้ย จนพ่อของเธอต้องจ้างคนมาคอยบอกว่าต้องทำอะไรอ่ะตอนนี้ต้องรู้สึกยังไงตอนนี้ควรจะขำนะตอนนี้ควรจะอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่ทำไปทำมาครับไม่ว่าใครก็ตามที่พ่อของเธอเนี่ยจ้างมาอยู่กับเธออ่ะ ก็ทนเธอไม่ไหวเว้ยทนสภาพการทำงานไม่ไหวอ่ะจนต้องลาออกไปทีละคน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 จน มีวันหนึ่งครับพ่อของเธอไปจ้างคนหนึ่งมา อ่าผมจำไม่ได้แต่ผมเรียกเธอว่าสาวกระซิบสาวกระซิบคนนี้ก็จะกระซิบว่าควรทำอะไรรู้สึกยังไงแล้วเป็นแค่คนเดียวครับที่อยู่นานที่สุดแต่จุดโฟกัสมันอยู่ตรงนี้ครับหลังจากได้สาวคนนี้มานับวันนับวันเธอก็ยิ่งเปล่งปลั่งเธอก็ยิ่งแบบดูดีขึ้นมาเรื่อยๆทุกวัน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 แต่กลับกันครับ ไอคนที่คุณพ่อจ้างมาหรือว่าสาวกระซิบเนี่ยกลับทรุดโทรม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 ลงไปทุกวัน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  อ่ะผมขอไม่ spoil ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้อยากให้ทุกคนไปอ่านมาพูดถึงเรื่อง part model ครับผมแกะกล่องออกมาแล้วผมรู้สึกว่าชอบมากด้วยความที่ skin tone นะครับหรือว่าตัวพื้นผิวของใบหน้าไม่ใช่เป็นพลาสติก พี วี ซี ที่ตันด้านๆอ่ะคือดูๆไปมันจะมีความแบบ ใสๆความโปร่งแสงเล็กๆน้อยๆขึ้นมาในในในตรงผิวใบหน้านะครับแล้วมันจะให้ความรู้สึกว่า มัน มันไม่ใช่คนน่ะมันดูมันดูไม่ใช่คนอะไรอย่างนี้ แล้วด้วยเลือดเองก็ดีดวงตาเองก็ดีที่แบบสื่อออกมาได้ถึงความจิตความโรคจิตของตัวละครตัวเนี้ย คือสีมันดีมากๆเมื่อไปเทียบกับตัวขาวดำตัวขาวดำเองนะครับมันจะออกแบบโทนๆแบบ ทึบๆตันๆหลอนๆเหมือน Addams Family มากกว่า แต่เอาจริงๆผมก็ชอบตัวขาวดำเองเหมือนกันคือเอาง่ายๆเลยว่าสองตัวเนี้ยในทั้งสองเซตนะครับ กินกันไม่ลงเลยจริงๆแต่ละตัวมันก็มีเสน่ห์มีอ่ามีความน่าดึงดูดความน่าหลงใหลของแต่ละตัว อ่าแตกต่างกันไป ซึ่งอ่ะจุดสังเกตเลยนะครับตัวขาวดำเนี่ยจะไม่มีรอยเลือดบนใบหน้าแต่ตัว ลงสีเนี่ยจะมีรอยเลือดบนใบหน้า ซึ่งผมคิดว่านะเว้ย ถ้าตัวขาวดำอ่ะมีรอยเลือดอยู่บนใบหน้า ตัวขาวดำกินขาดเลยจะเป็นตัวละครที่ดี มากๆเป็นเป็น figure ที่ดีมากๆตัวหนึ่งในในเซตของจุนจิ อิโต้นะครับ มาถึงตัวสุดท้ายครับก็คือยูโกะครับจากสาวลิ้นทากสาวลิ้นทากความเป็นมายังไงนะเหรอคือยูโกะเนี่ยครับเป็นนักเรียนมัธยมปลายคนหนึ่งที่อยู่ในครอบครัวที่มีพ่อกับแม่ซึ่งตัวพ่อกับตัวแม่เนี่ย วันหนึ่งอะครับก็มีหอยทาก ขึ้นมาตามหน้าบ้านอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ รำคาญอะเนาะก็เลยเอาเกลือไปโปรยใส่หอยทากให้หอยทากมันตาย แต่จู่ๆครับหลังจากนั้นมาวันหนึ่งตัวยูโกะเองเนี่ยรู้สึกว่าเธออยากจะอ้วกหรือว่าอะไรเนี่ยครับปากเต็มไปหมดเลยจนเธอแบบสะอิดสะเอียนนู่นนี่นั่น และแล้วเธอก็มารู้ครับว่าลิ้นของเธอเนี่ยได้กลายเป็นหอยทากเว้ยเธอจึงแบบกระวนกระวายนู่นนี่นั่นสรรหาวิธีทุกอย่างการเอาเกลือมาโรยนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบบลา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 ผมไม่อยากสาธยายอะไรมาก เอาเป็นว่ามีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งครับที่ยูโกะเอาตัวเองเนี่ยไปแช่อยู่ในอ่างเกลือจนมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งครับจนที่พ่อแม่เธอทนไม่ไหวแล้วเอาเธอไปแช่ในอ่างเกลือจนทุกอย่างละลายหายไปแล้วตัวพ่อแม่ก็ panic ไว้ว่าไอ้เหี้ยลูกลูกตัวเองไม่ละลายหายไปกับเกลือก็เลยหยุดไม่ไม่เอาแล้วกูไม่แช่ลูกในในอ่างเกลือแล้วแต่กว่าจะคิดอย่างนั้นได้ก็คือสายเกินไปแล้วครับตัวยูโกะเนี่ยเหลือเพียงแค่หัวเขาก็เลย save ออกมาได้แค่หัวแล้วอ่าผ่านไปสักพักหนึ่งครับก็มีหอยทากแบะออกมาจากหัวหัวนั้นน่ะ แล้วก็ คลานไปอ่าตามตามบ้านตามกิ่งไม้และสุดท้ายก็ไปอยู่ที่ต้นไม้หน้าบ้าน ตัวหัวเนี่ยคือไม่มีชีวิตนะแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่มีคนเดินผ่านหน้าบ้านของยูโกะแล้วมองไปที่ตัวหอยทากนี้แล้วก็เห็นว่าหัวเนี่ย ถลึงตาและก็พริบตาให้เขาครับอ่ะมาพูดถึงตัวโมเดลดูดีกว่าผม ยกให้ยูโกะหรือว่าสาวลิ้นทากเนี่ยอันดับหนึ่งผมบอกเลยเลยอันดับหนึ่งในใจเลยอ่าไม่ว่าจะเป็น detail ของตัวทากเองก็ตาม อ่าผิวอ่าแววตาสีหน้าเอยอะไรเอยก็ตามนะครับที่ ออกมาในโมเดลตัวเนี้ยคือเป็นโมเดลตัวเป็น figure โมเดลที่เล็กที่สุดในบรรดาหกตัวที่ผลิตออกมาแต่เป็นตัวที่ detail ดีมากๆแล้วก็กินขาดตัวรุ่นพี่ไปเลยครับกินขาดตัวขาวดำไปเลย คือตัวขาวดำเนี่ยเป็น figure ที่สวยตัวนึงนะครับแต่ผมว่ามันขาด detail อะไรหลายๆอย่างไปซึ่งตัวที่ทำเป็นสีออกมาเนี่ยเอา detail นั้นอะมาให้เราให้หมดเลยเว้ยไม่ว่าจะเป็น detail ตัวทากเองไม่ว่าจะเป็นการลง skin tone ที่ผมชื่นชอบอยู่แล้วว่ามันเป็นผิวที่ไม่ได้ด้านไม่ได้แบบตันๆนะเป็น พี วี ซี โปร่งแสง มันก็เลยแบบอ่ะกินใจกูไปหมดเลย มีข้อติอยู่อย่างเดียวครับตัวกิ่งไม้ถ้าทำตัวกิ่งไม้ให้เหมือนจริงมากกว่านี้เนี่ย หรือว่าให้ให้ความลึกความมีมิติของกิ่งไม้มากกว่านี้ ตัวเนี้ยจะเป็นโมเดลที่ผมแบบให้ใจไปแบบทั้งหมดเลยถึงแม้จะขาด detail ตรงนั้นไปอ่ะผมก็ยัง ผมก็ยังให้เป็นที่หนึ่งของโมเดลชุดนี้นะครับอ่ะแล้วก็จบไปครับกับการอวดของ อวด ของสะสมผมแล้วกันกับกับ figure คลังสยองหกตัวที่ได้ออกมานะครับคือหกตัวเนี้ยเซตแรกที่เป็นขาวดำเนี่ยเขาออกมาโปรโมตตัวทีวีอนิเมะของเขาที่ถูกผลิตออกมาโดยสตูดิโอดีนะครับเจ้าเดียวกับคนที่ทำ My Hero Academia นั่นแหละซึ่งผมต้องขอบอกนะครับว่าตัวอนิเมะของอ่าคลังสยองเนี่ย เป็นอนิเมะที่ดีมากๆเก็บ detail เก็บรายละเอียดหลายๆอย่างที่ตัวมังงะต้นฉบับได้เขียนเอาไว้ผมอยากให้ทุกคนไปดูกันแล้วมาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนะครับอ่ะแล้วใครมีความเห็นหรือว่าเออมี ข้อติชมอะไรก็ตามเกี่ยวกับตัว figure ที่ได้ออกมาเนี่ยก็สามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับหรือว่ามีข้อมูลอะไรที่ผมพูดออกไปตกหล่นอะไรยังไงก็ตามเนี่ย สามารถติชมกันด้านล่างได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับผมขอฝากช่องตงฉินไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคนดูทุกท่านด้วยนะครับ ช่วยกันกด subscribe ช่วยกันกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปของช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ป๊อปขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ